สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับใครนะครับที่ต้องการนะครับตรวจสลากนะครับที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ตรวจสลากอะไรรู้ไหมตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับใน วันที่16 มีนาคมที่ผมพูดมานะครับก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแสดงเพิ่มเติมให้ดูนะครับรางวัลที่1เนี่ย025873นะครับรางวัล6ล้านบาทนะครับ เลขหน้า3ตัวนะครับ800 420 4,000 บาทนะครับที่ผมจะมาพูดวันนี้ นะครับ แล้วก็ เลขท้าย3ตัวนะครับ355 544 4,000 บาทนะครับเลข รางวัลนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ73 2,000 บาทนะครับที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ก็คืออันนี้เราไปสามารถไปตรวจสลากได้นะ มันจะมีสลากเยอะแยะเลยที่ผมพูดมานะครับ แล้วก็ รางวัลข้างเคียงรางวัลนะครับที่1นะครับ รางวัล 100,000 บาทนะครับ025872 025874อันนี้รางวัลที่ ข้างเคียงกันนะครับ แล้วก็ รางวัลนะครับ รางวัลที่2รางวัล 200,000 บาทนะครับ1531 08 697 347 478 174 534 266 777 77 5836อันนี้ผมพูดผิดนะต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ก็คือเยอะเลยนะครับอีกเยอะเลยอันนี้ผมไม่อ่านให้ฟังนะ เราสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับกดเข้าไปที่ตรงลิงก์นะครับมันจะมีคำว่า ตรวจหวยอยู่นะครับอันนี้ผมจะตรวจหวยนะครับ อันนี้ เขาบอกว่าผลการออกนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวด16มีนา2565 2566นะครับ รางวัลที่1นะครับ0258 873 58 73นะครับ จำนวน1รางวัลเท่ากับ6ล้านบาทนะครับ ที่ผมพูดมานะครับแล้วเราก็มาดูเพิ่มเติมนะครับที่ผมพูดมาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้ทุกคนแคปรูปที่ผม ถ่ายหน้าจอไว้นะครับให้ทุกคนแคปไปนะ โอเคครับก็ วันนี้ก็มาพูดไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ